ผมสวิทย์เกิดสวัสดิ์ครับ ผมก็เป็นนักตัดยางนะครับ ก็เจอกับอมิตรโดยธรรม โดยก็เรียกฟลุกๆนะ ก็ผมก็เป็นโรค ที่อยู่ในร่างกายมันก็ อ่อนแรง มือสองข้างเนี่ย ไม่มีกำลัง เวลาจะถอดเสื้อต้องให้ภรรยาช่วยถอดให้ พอใช้ยาตัวนี้14 วัน ไม่เห็นผลนะ ไม่เห็นผลในวันที่ 15 เพราะผมตั้งเวลาตอนให้นาฬิกาปลุกตี 2ไปกรีดยาง แต่ผลเราว่าน้องชายผมมันปลุกตี 1ครับ ตอนนี้ปลุกอ่ะ ผมคิดว่าเป็นหนู มาปล้ำอยู่กลางผมก็จับคอมันเลยอ่ะ อ๋อที่ไหนได้เป็นของเราเอง ครับ พอตบดูหน้าอกโอ้ เครื่องในเรามันแน่นหมดแล้ว ความเป็นหนุ่มเรากลับมา เนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจก็อย่างนี้ครับ ขอบคุณพระมิตรครับ